ครับสวัสดีครับผมประภัสปัญญาชาติรักนะครับ วันนี้อยู่ในฟาร์มเกษตรอินทรีย์เพชรล้านนา ที่ตำบลแม่สุกอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง นะครับวันนี้มีสินค้ามานำเสนอครับ เป็นถั่วลายเสือ คั่วคั่วเกลือนะครับไม่เค็มนะครับเพราะว่าเราจำกัดการใช้เกลือให้น้อยที่สุด นะครับ ผมทานทุกวัน อายุเจ็ดสิบสองแล้วนะครับ โปรตีนจากพืชเนี่ยเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่ามีประโยชน์มากนะครับสำหรับมนุษย์นะครับนอกจากจะได้โปรตีนแล้วเนี่ยยังมีวิตามินเสริมอีกหลายตัวอยู่ในนี้นะครับก็ เรา มีเครือข่ายเกษตรกรที่ปลูกถั่วลายเสือเนี่ยอยู่หลายอำเภอ นะครับ ที่ตำบลเมืองไม้ที่เสริมงามที่แม่ทะก็น่าจะมีอยู่ นะครับแล้วก็เอาสินค้าจากเครือข่ายนะครับ นะครับเอามาแปรรูปเพื่อจะส่งเสริมการขายปกติชาวบ้านเขาปลูกเสร็จแล้วเนี่ยเขาขายเป็นถั่วฝักสดไป นะครับซึ่งได้มูลค่าต่ำ นะครับเราถ้าลองนำมาแปรรูปเนี่ยเพื่อจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับพวกเขา นะครับอันนี้เป็นกิจกรรมของฟาร์มเพชรล้านนานะครับซึ่งอยากจะสร้างให้เกิดประโยชน์กับชุมชนและก็เกษตรกรในเครือข่าย นะครับขอเชิญชวนท่านทั้งหลายครับถ้าสนใจสั่งได้นะครับสั่งได้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับเชิญชวนครับไม่อร่อยไม่เอาตังค์ครับ คั่วทุกวันขายทุกวันใหม่ทุกวันนะครับแล้วก็ make to order ก็คือใครไม่สั่งก็ไม่ทำสั่งแล้วก็ทำขายนะครับทุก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 ท่านลูกค้าทุกคนจะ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 ได้แต่ของสดใหม่ทั้งนั้นนอกจากจะท่านได้อาหารที่ดี